กัมมุนา วตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม พระพุทธรูป ประจำปีเกิด ปีชวด ปางโปรด อาฬวกะยักษ์ พระพุทธรูปอยู่ในพระ อิริยาบถ ประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายอยู่บนพระเพลา พระหัตถ์ขวา ยกขึ้นเสมอพระอุระ จีบนิ้วพระหัตถ์ เป็นกิริยาทรงแสดงธรรม เป็นลักษณะเดียวกันกับปางปฐมเทศนา บางแบบพระหัตถ์ซ้ายวางบนพระชานุ ประวัติความเป็นมา ครั้งหนึ่ง เจ้าผู้ครองนคร อาระวี ชอบล่าสัตว์ เป็นกิจวัตร วันหนึ่ง พลัดหลงเข้าไปพักใต้ต้นไทร ซึ่งเป็นเขตหวงห้าม ของอาฬวกะยักษ์ ถูกยักษ์จับไว้เพื่อกินเป็นอาหาร จึงขอให้ปล่อยตัว กลับ และสัญญาจะส่งคนมาให้กิน วันละหนึ่งคน เมื่อนักโทษหมด ก็ส่งเด็กให้ วันละคน ต่อมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงทราบด้วยพระญาณ จึงได้เสด็จไปยังที่อยู่ของอาฬวกะยักษ์ แล้วแสดงธรรมโปรด จนอาฬวกะยักษ์ ได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน คาถาบูชา มหาการุณิโก พุทโธ พุท ชิตวา โพธิมุตตะมัง โส อาละวะกะยักขัสสะ วะระธัมมัง อะเทสะยิ ตัง โสตาปันนะภาวัมหิ ปติฏฐา เปสิ ฐานะโส ตัง พุทธัง อภิวาเทมิ สัพพะโสถี ภวันตุเม ลักษณะนิสัยของคนเกิดปีชวด ปรับตัวได้เก่งในทุกสถานการณ์ คารมดี พูดจูงใจเก่งมาก ไอคิวเป็นเลิศ รักใครเป็นทุ่มเท หมดใจหมดกระเป๋า เห็นวันนี้แสนขยัน แต่พรุ่งนี้อาจนอนขี้เกียจทั้งวัน เป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาด มีความทะเยอทะยานสูง เป็นนักสะสม เป็นนักช้อปปิ้ง ชอบของลดราคา เพื่อนมาก ญาติเยอะ ชอบพึ่งพาตนเอง ไฮเปอร์จัด มาดนิ่ง แต่ไม่ชอบอยู่นิ่งเฉย ไม่ชอบความผูกพัน เก็บความลับเก่ง เก็บความรู้สึกก็เก่ง เก็บเงินได้ ใช้เงินเป็น แก้ปัญหาเก่งมาก แต่แสดงออกทางอารมณ์ไม่เก่ง ถือผลประโยชน์ตนเป็นสำคัญ ขี้หวง ขี้หึง ขี้บ่น ขี้ระแวง ช่างติ ช่างวิจารณ์ ไม่ชอบเก็บอะไรมาคิดให้รกสมอง บางครั้งก็เชื่อใจผู้อื่นง่าย เกินเหตุ ชอบสังสรรค์ บันเทิง ถนัดดูแลงานท่องเที่ยว บันเทิง คิดฝันในเรื่องรักแบบซึ้งสุดใจ เน้นความสบาย ไม่ชอบเรื่องซีเรียสใดๆ ไม่ถนัดเรื่องละเอียดอ่อนนัก ชีวิตที่ดีที่สุด คือสงบเย็นและเป็นประโยชน์ กัมมุนา วัตตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม